สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใจเกื้อลูกอีสานครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ตลาดนัดวัดประดู่ครับเดี๋ยวจะพาไปดูร้านหญิงครับ คนเยอะมากเลยเขาลุมเขาซื้ออะไรกันครับไปฝากกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ไปเลยครับ let's go
ได้เป็นกางเกงเล่นเกงผู้หญิงนี่เอวเล็ก เอวเท่าไหร่เออเนี่ยนี่28อันนี้เอว30เนี่ยไม่เยี่ยมเลย
那么金毛米嘞，没给你把木给。
ซื้อทองซื้อทอง
อยากได้ยาวๆที่สวมหัวได้
เนี่ยค่ะเนี่ยจะสวมหัวได้
ลองเลยลอง
ทองครับเจ๊
ลองลอง
นี่ค่ะเป็นข้าวสาร ลองดูก่อนได้จ้า
โดนหลอกตรงนั้นขายวันนั้นก็โดนหลอกไป800
โอ้800เลยเหรอ
มันลอกนี่คอนั่นหมดเลยพันหมดเลย
แม่ค้ามันจางว่ามันไม่ติด
ไม่ติดเหรอเอาออมสินได้ไหม ออมสินอ่ะเดี๋ยวบอกเบอร์
เป็นพร้อมเพย์ก็ได้นะจ๊ะ
ออมสินมันมีอันนี้อันเดียว
อันนี้ลงปูหลิวอะค่ะ
ของคุณหลิวจ้ะ
ทองนะครับ
ไม่ติดใช่ไหม อันนี้199จ้ะ ออมสินเดี๋ยวบอกเบอร์จ้ะ
สวย
หนูไม่ค่อยได้มาค่ะแม่ นานๆจะมาสักทีนึง อาทิตย์หนึ่ง อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะแม่
3ตัวร้อยนะครับกระเป๋า60 3ตัวร้อยกางเกง
โอ้ยวันนี้ 43ยังไม่ตายเลย เออ มันเป็นคุณพ่อไง ต้องขยายให้มันใหญ่กว่านี้ไอ้ปลายเชือกอ่ะผมว่าใส่ได้มันติดไอ้ปลายเชือกไง เออไอ้ใส่มันใส่ได้มันติดปลายเชือก เพราะดูแล้วตียังไงยังไงใส่ผมมองไงใส่ได้แน่
<laughs> เป๋าสตางค์จ้า